ดิฉันเห็นคนทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน คนแบบแรกคือคนแบบชอบ ชอบคือครูขามาเลยค่ะ อยากให้หนูทำกิจกรรมอะไร บอกได้เลยค่ะ หนูเต็มที่ เดี๋ยวอาจารย์บอกหนูเลย หนูจะเดินไว ไม่ต้องมีเงินปลอม หนูก็สามารถทำกิจกรรมกับอะไรได้ เพราะอาจารย์เต็มที่ หนูเลยเต็มที่ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คนแบบนี้เขาเรียกว่าคนแบบชอบ คนแบบชอบใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างทุกคน จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนแบบชอบแบบนี้ ถึงได้รับความรักจากคนรอบข้างนัก คนแบบต่อมาคือคนแบบชังค่ะ ชังคือแม่งให้กูมาทำอะไรวะ ร้อนชิบหายเลย แม่งวิ่งอยู่นั่นแหละ รักแร้เปียกไปหมดแล้ว ทุกอย่างเดี๋ยวก็เอาเงินปลอมมาล่อมาหลอก นึกเหรือว่าคนอย่างกูไม่มีเงินไม่มีเงินซื้อเงินจริงมาได้ ทุกคนขา ถ้าท่านมองเห็นว่าโรคนี้เป็นคำบ่นไปหมด คำบ่นเหล่านี้เหมือนการฉีดน้ำหอม มันคือออสโมซิสนะคะ เช่นเดียวกัน องค์กรจะเป็นแบบไหนไม่ใช่ใครเป็นตัวกำหนด ปากของท่าน พฤติกรรมของเราเป็นตัวกำหนด ชัง คนแบบชังก็จะอยู่กันในรูปแบบคนยังชัง กูแม่งรำคาญกิจกรรมนี้ชิบหาย เออ กูก็รำคาญมันเหมือนกัน มันก็จะไม่มีความสุขกับองค์กรของพวกเรา และคนแบบต่อมาที่น่ากลัวมาก แต่มีน้อยในองค์กรของพวกเรา คือคนแบบเฉยค่ะ ให้ทำอะไรกูก็เฉย ให้ยิ้มกูก็เฉย ให้วิ่งกูก็เฉย ร้องเพลงกูก็เฉย ถ้าท่านเกิดมาเป็นคนแบบเฉย ไม่ต้องแปลกใจที่คนที่บ้านของท่านจะเฉยกับความรู้สึกของท่าน ทำไมนายก็เฉยกับความรู้สึกของหนูจังเลยคะ ก็หนูเฉยกับท่านก่อน เราก็เลยต้องเฉยกลับมา โลกจะให้เท่าๆกับที่เราร้องขอนะคะ ชอบชังเฉย ท่านเป็นคนแบบไหน ถ้าวันนี้ท่านเป็นคนแบบชอบ ชอบดีกว่านี้ได้ไหมคะ ใครเป็นชังเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไวค่ะ อดีตกับปัจจุบันห่างกันเพียงแค่วินาทีเดียว โห รู้อย่างเงี้ยทำที่นี่ให้มันดีมากกว่านี้ดีกว่า รู้อย่างนี้ตอนที่นั่งอยู่ในองค์กรนี้ทำดีกว่านี้มากดีกว่า แต่ตอนนั้นที่ท่านพูดคำว่ารู้แบบนี้ แปลว่าท่านไม่ได้อยู่ในองค์กรนี้แล้วใช่หรือไม่ใช่ รู้แบบนี้ครูกลับไปกอดคนที่บ้านของครูดีกว่า รู้อย่างนี้กลับไปใส่ใจคนที่บ้านของเราดีกว่า รู้แบบนี้หมายความว่าอดีตกับปัจจุบันห่างกันไปแล้วค่ะ ชอบ ชัง เฉย อย่าลืมใส่ใจความรู้สึกของกันและกัน และสุดท้ายที่ครูอยากจะทิ้งเอาไว้ให้เป็นบทแห่งการเรียนรู้กับกิจกรรมสนุกๆของพวกเราคือ ท่านจะเก่งมาจากไหนไม่มีใครทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเรามาอยู่ในองค์กรเดียวกันความเก่งเหล่านั้นต้องลดความเป็นตัวตนของตัวเองออก เพราะเรียนได้ 4.00 แต่ไม่เคยทำบุญด้วยใจจริง เรียนได้ 3.9 แต่เป็นไอ้พวกก้าวร้าวก่อโกยโกงกิน เรียนได้ 3.1 แต่ไม่เคยเป็นที่พึ่งของสังคม ถ้าเราต้องเป็นคนเก่งแบบนี้ สู้เราเป็นเจ้าหน้าที่ธรรมดาธรรมดา ใส่ใจคนในองค์กร ใส่ใจงาน ใส่ใจหน้าที่ ซื่อสัตย์ในความเป็นคนเสมอกันในชีวิตของเรา แบบนี้เสียยังดีกว่าเห็นด้วยตบมือหน่อยค่ะ